สวัสดีค่ะ พบกับแอมมี่มีมาโชว์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอมมี่จะมา unbox นะคะ SLG ของ Chanel ซึ่งเมืองไทยเนี่ยหายากมากๆ ดังนั้นน้องใบนี้อ่ะจึงบินข้ามน้ำข้ามทะเลมากว่า 5,000 กิโลเมตรเลยนะคะ แต่ว่าน้องจะมาจากประเทศอะไร และเป็นใบไหน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ไม่ใช่แค่หนึ่งแต่ได้ถึงสอง ค่ะ ที่มาของน้อง SLG หรือว่า Small Leather Goose ของ Chanel 2 ใบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าน้อง 2 ใบนี้ไม่ได้มาจากประเทศไทย เพราะว่าที่ประเทศไทยเนี่ยหายากมาก หายากมากยิ่งกว่าทองอีกค่ะ เพราะฉะนั้นแอมก็เลยได้น้อง2ใบนี้มาจากประเทศ qatar ค่ะ <laughs> ค่ะก็พอดีว่ามีพี่คนหนึ่งอะนะคะเขาทำงานอยู่ที่ qatar แล้วก็เขากำลังจะกลับมาเยี่ยมบ้านพอดีก็เลยเป็นที่มาของน้องสองใบนี้ค่ะ ค่ะยังไงแอมก็ขอขอบคุณนะคะพี่นุชแล้วก็พี่นัทนะคะที่อุตส่าห์เป็นธุระหอบหิ้วน้อง SLG 2 ใบนี้ข้ามน้ำข้ามทะเลมากว่า 5,000 กิโลเมตรเพื่อมาให้แอมด้วยขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะทีนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราจะมา unbox ไปพร้อมๆกันแล้วนะคะนี่นะคะก็คืออุปกรณ์แบบ full set นะคะออกจากช็อปที่ qatar เลยค่ะเราก็จะได้มาแบบนี้คือถุงกระดาษแล้วก็มีริบบิ้นที่ผูกถุงนะคะพร้อมกับดอก cavier ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนาะถ้าแอมจำไม่ผิดนะแอมเหมือนแอมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่ unbox ในช่วงเนี้ยเหมือนที่ช็อปไทยอ่ะคือเขาก็จะไม่มีริบบิ้นแล้วก็ดอก cavier ที่ถุงแล้วนะคะก็จะมีแต่ที่กล่องข้างในแต่ว่าแค่จะมีที่กล่องข้างในยังไงก็คือเราก็เหมือนยังจะต้องขออยู่ดีนะคะถ้าแอมจำไม่ผิดเนาะถ้าไงเพื่อนๆคนไหนเวลาไปซื้อหรือว่าไปช็อปในช็อปก็อย่าลืมบอก SA นะคะว่าเราอยากได้ดอก cavier กับริบบิ้นด้วยเขาจะได้ให้เรามาแบบ full set แบบนี้เลยนะคะ ตรงสกอตเทปนะคะทุกคนเขาก็จะมีสกรีนคำว่า Chanel นี่ค่ะ เท่เด นี่ตั้งแต่ได้มายังไม่ได้ดูเลยนะทุกคนค่ะนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะที่แอมได้มาแล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีเหมือนเป็นการ์ดให้เราเนาะ เป็นการ์ดของ Chanel เผื่อแบบ เราซื้อให้เป็นของขวัญอะไรไงเราก็สามารถเขียนคำอวยพรตรงนี้ไปได้นะคะนี่ ต่อมาก็จะเป็นใบเสร็จนะคะก็จะมาในซองแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูน้องข้างในกันนะคะว่าแอมได้ SLG รุ่นไหนมา มีความสุขทุกครั้งเลยอะเวลาแกะริบบิ้นน่ะ เปิดออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือ นี่ก็คือคู่มือนะคะ แบบนี้ อุ๊ย อะไรเอ่ย นี่นะคะ เทเด มาในถุงผ้าสีดำ นี่ก็คือเทเด นี่ค่ะ น้องใบนี้นะคะ ชื่อของเขาก็คือ clutch with chain นะคะ ซึ่งอันเนี้ยแอมมาในสี rose นะคะ อันนี้นะคะ ตรงสายเนี่ยเขาก็จะห่อด้วยกระดาษมาอีกทีนึงนะคะ จริงๆแล้วเขาก็เหมือนคล้ายๆกับ card holder ค่ะ แต่เขาจะเป็นแบบเหมือน XL ของ card holder ค่ะ ก็คือมันจะขนาดใหญ่กว่า เขาก็เพิ่มฟังก์ชันเข้าไปก็คือมีสาย strap แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในพร้อมๆกันค่ะ จะบอกว่าแอมยังไม่เคยมี SLG ของ Chanel เลยนะคะ อันนี้แบบเป็นใบแรกเลย อันนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ CC ตรงนี้เขายังมีพลาสติกซีลอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีทองอ่อน เปิดออกมาแบบนี้ก็จะมีตัวอักษรนะคะคำว่า Chanel ตรงนี้ค่ะ เป็นสีทอง อันนี้เขาก็จะมีกระดาษแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ กระดาษกันมาไว้รอบหนึ่งนะคะ พอเปิดออกมานะคะ ด้านในก็จะมีตรงนี้เขาก็จะมีกระดาษใส่มากันไว้เหมือนกันนะคะ ด้านในก็จะมีการ์ดนะคะ อันนี้จะมาในโฮโล 31 นะคะ นี่ก็จะมีการ์ด Chanel แบบนี้ ด้านในนะคะ ก็จะมี2ช่องโล่งๆแบบนี้เลย กลับมาด้านนี้ค่ะ ถ้ามองเห็นตรงนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่า made in อะไรเนาะ ใบนี้น้อง made in Spain นะคะ ตรงนี้นะคะ ที่แรกแอมก็คิดว่ามีแค่2ช่องอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ตรงช่องนี้ยังมีช่องแอบอีกช่องนึงเนาะ ซึ่งช่องนี้ค่ะจะเป็นที่อยู่ของโฮโลนะคะ โฮโลเขาจะมาอยู่ในช่องหน้าตรงนี้ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ได้ข่าวมาว่า Chanel รุ่นใหม่ๆนะคะ เขาก็จะไม่มีการ์ดโฮโล แล้วก็เลขโฮโลที่ตัวกระเป๋าแล้วนะคะ เหมือนเขาจะใช้การฝังชิปมาแทนเนาะ อันนี้แอมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะว่า Chanel ที่ฝังชิปจะแบบรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อีกนิดนึงนะคะ อะไหล่ของ Chanel รุ่นนี้เนาะ ก็จะเป็นอะไหล่สีทองเป็นเหมือนแบบ light gold แล้วก็ตัวหมุดตรงนี้นะคะ ตัวหมุดเขาก็จะสแตมป์คำว่า Chanel Paris นะคะ นี่เป็นตัวอักษรตรงที่กระดุมแบบนี้เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งช่องนะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือน Smile Pocket แบบนี้เนาะ ด้านหลังเราก็สามารถใส่การ์ดได้อีกหนึ่งช่องเหมือนกันนะคะ แบบนี้ ในรุ่นนี้นะคะ สาย strap คือไม่สามารถปรับได้นะคะ อย่างที่เราเห็นกันค่ะว่าในช่วงนี้คือแบบอะไรที่เป็นแบบเล็กๆกระจุกกระจิกมุงมิงมุงมิงอย่างเงี้ยคือค่อนข้างขายดีแล้วก็หายากมาก แต่ว่าถามว่าราคาที่ qatar เป็นยังไง จริงๆราคาก็พอๆกับบ้านเราน้องใบนี้นะคะ ราคาไทยอยู่ที่ 36,500 บาท ส่วนราคาที่ qatar นะคะ อยู่ที่ 4,370 ริยาลค่ะ ซึ่งพอเทียบเป็นเงินไทยแล้วอะอย่างที่แอมบอกไปค่ะ ราคาเขาก็จะพอๆกันไม่หนีกันมาก ขึ้นอยู่กับ rate ค่าเงินของแต่ละวันแค่นั้นเองค่ะ ค่ะ นี่ก็คือใบแรกนะคะ เดี๋ยวเรามา unbox อีกใบกันค่ะ
เหมือนเดิมค่ะมีถุงกระดาษริบบิ้นนะคะแล้วก็แบบ cavier ที่ถุงกระดาษด้วย ส่วนด้านในก็จะมีกล่อง หนึ่งอัน แล้วก็มีใบเสร็จนะคะพร้อมกับแบบ cavier ค่ะ
อันนี้นะคะ เท อันนี้นะคะก็จะ มีคู่มือพร้อมกับ ในกล่องนี้นะคะ เขาก็จะมีใบแบบนี้มานะคะ ก็คือจะเป็น 5 Care Tip by Chanel นะคะ ก็คือวิธีการดูแลรักษากระเป๋าเนาะเขาก็จะมีบอกรายละเอียดว่าควรทำยังไง ควรดูแลรักษาเก็บรักษายังไงนะคะ นี่ เทเด ถุงนะคะ เขาก็มาในถุงที่แบบสัมผัสไปก็คล้ายๆ น่าจะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ พร้อมกับสกรีนคำว่า Chanel ตรงนี้ สัมผัสไปแล้วก็จะสัมผัสได้ถึงตัวอักษรเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องใบนี้ก็คือ clutch with chain อีกใบหนึ่งนั่นเอง แต่มาในสีดำนะคะ นี่ ความพิเศษของน้องใบนี้และความแบบโชคดีของแอมมากๆก็คือ แอมได้ทั้งสองใบมาในหนัง cavier แล้วก็เป็นอะไหล่สีทองค่ะทุกคน คือสำหรับคนอื่นนะที่แบบแอมไม่รู้ว่าใครหาง่ายหายากขนาดไหนนะ แต่สำหรับแอมคือแอมไม่เห็น cavier ที่ช็อปไทยเลยอะ คืออยากได้จนแบบสารภาพเลยว่าเกือบตัดสินใจซื้อพวกร้าน reseller ต่างๆใน IG แล้วค่ะ ซึ่ง reseller เนี่ยเขาเอามาขายอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่านะที่แอมเห็นน่ะ แล้วยิ่งหนัง cavier อย่างเงี้ยคือแบบ โอ้หายากมากค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เปิดออกมา ตึงตรงนี้นะคะก็จะมีสกรีนคำว่า Chanel สีทอง ตรงหมวดตรงนี้นะคะเขาก็จะปั๊มว่า Chanel Paris นะคะ เปิดออกมานะคะ ก็เห็น2ช่องใหญ่ๆ พร้อมกับ1ช่องเล็กตรงนี้นะคะ lining ด้านในเนี่ยจะเป็นผ้าเนาะในใบสีดำตรงนี้ ผ้าด้านในก็จะเหมือนเป็นแบบออกสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ ค่ะน้องใบนี้นะคะ Made in Spain เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยที่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแผ่นกั้นอันนี้ค่ะ ตรงนี้คือหนังนะคะ เป็นหนังทั้งสองด้านเลย มากับเลขโฮโล 31 เหมือนกันค่ะ ข้อดีอีกหนึ่งอย่างของหนัง cavier นะคะ ก็คืออย่างที่เราทราบกันนะคะว่าคือเราสามารถใช้ได้แบบ ใช้ได้ลุยๆได้เลย เพราะว่าเขาจะเกิดรอยค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ด้วยความเม็ดของเม็ดหนังของเขาอะค่ะ มันจะแบบเงาๆแล้วก็เล่นไฟนิดนึง ค่ะเดี๋ยวแอมจะลองมาสะพายให้ดูนะคะว่าสะพายน้องใบนี้แล้วจะออกมาเป็นยังไงบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือที่เขาให้สาย strap มาเนี่ยเราก็สามารถสะพายเป็น cross body วันไหนที่แบบเรามีธุระหรือว่าต้องทำอะไรที่แบบไม่ต้องการความพลุงพลังอย่างเงี้ยแอมว่าก็คือแค่น้องใบเนี้ยก็จบเลยอะเราก็ใส่การ์ดได้ใส่เงินได้นิดหน่อยนะคะ นี่ ในระดับความสูงของแอมนะคะสำหรับโดยส่วนตัวแอมว่าพอสะพายออกมาแล้วเนี่ยก็ได้อยู่นะคะ ก็พอดี ไม่ได้ยาวจนเกินไป หรือถ้าใครรู้สึกว่าแบบนี้นะคะ มันยาวไปนิดนึงเนี่ยเราก็สามารถทบสายได้นะคะ เปิด กระเป๋าขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เอาซ้ายทับขวา ขวาทับซ้ายนะคะ แบบนี้มันก็จะทำให้สายสั้นขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ซึ่งแบบนี้แอมว่าเราก็สามารถใช้เป็นแบบเหมือน คาดอกก็ได้เนาะ พอสายสั้นเรานะคะ เราจะสะพายเป็นแบบ long shoulder แบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย ถ้าวันไหนแบบเพื่อนๆออกงานแอมว่าใบนี้ใบเดียวก็ได้เลยนะ ก็จบอยู่ นี่ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เราลองแบบทบเป็นสายคู่ดูนะคะ นี่ทุกคน เราจะถือแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะคล้องแขนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวลองแบบสะพายดูนะคะ เป็นสายคู่แบบนี้ เพื่อนๆคะแอมรู้สึกว่าจริงๆ ถ้าเราทำเป็น belt bag ก็น่าจะได้อยู่นะคะ เดี๋ยวลองมาลองดู เราก็ใส่ลงมาเลย แล้วเราก็ลองจับความยาวดูนะคะ อย่างเนี้ยของแอมก็จะคือเหลือประมาณนี้เนาะ ก็จะผูกก็ได้ จริงๆจะผูกแบบ ผูกอย่างนี้เลยก็ได้นะคะทุกคน ดูคิ้ว อาจจะหาที่ซ่อนสายตรงนี้นะคะ เก็บสายเข้าไปแบบนี้ ไงคะ ค่ะไหนๆเราก็ซื้อน้องใบนี้มา2สี2ใบแล้วนะคะ แอมก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันไหนเราอยากสนุกอย่างเงี้ย อยากแบบมีลูกเล่นมากขึ้นอ่ะ การที่เอามาสะพายคู่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ด้วยกระเป๋าในสมัยเนี้ยแอมมองว่าเขาในแต่ละแบรนด์นะคะ หลายๆแบรนด์เขาก็พยายามทำให้มันเป็น accessory มากขึ้น ในการที่แบบเวลาคนเราแต่งตัวปุ๊บอะการสะพายกระเป๋านอกจากจะเพื่อการใช้สอยอย่างเดียวแล้วอะมันก็สามารถเป็น accessory ได้ทำให้แบบ total look เป็น complete look ในวันนั้นได้นะคะ นี่ แอมว่าการสะพายอย่างเงี้ยมันเพิ่มความสนุกให้การแต่งตัวของเราด้วยอ่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ถือว่าแอมก็มา unbox นะคะ SLG หรือว่า Small Leather Goods ของ Chanel ใบแรกของชีวิตเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วคือแอมจะบอกว่าแอมเล็งกระเป๋าสตางค์ของ Chanel มาก่อนนะคะ กระเป๋าสตางค์ของ Chanel เนี่ยคือเขาก็จะมีด้วยกันอยู่ประมาณ 3 ขนาดเนาะที่แอมดูก็จะมีขนาดเล็กเนี่ยเขาจะสตาร์ทที่ 30,000 ขนาดกลาง 33,000 แล้วก็มาขนาดยาวขนาดใหญ่นะคะใบยาวสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 39,000 ซึ่งพอแอมมาคำนวณราคาแล้วนะคะ น้องใบเนี้ยเขาก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าๆเหมือนกัน ทีนี้แอมก็เลยต้องมาชั่งน้ำหนักว่าแอมอยากจะได้อันไหนมากกว่า จริงๆค่ะ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเกิดเราอยากใส่เงินเยอะๆ ใส่การ์ดเยอะๆ หรือใส่ของที่มันเยอะๆเงี้ย เราก็ต้องไปทางกระเป๋าสตางค์ถูกไหมคะ แต่น้องใบเนี้ยเราก็จะใส่อาจจะได้เงินนิดหน่อยได้การ์ด แต่ว่าสิ่งที่เราได้มากขึ้นอ่ะ เขาสามารถเป็น accessory ให้เราด้วย แล้วทีเนี้ยแอมก็เลยมานั่งคิดนะคะ มานั่งคิดกับตัวเองว่า เฮ้ย ในชีวิตประจำวันเนี่ยแอมใช้กระเป๋าสตางค์บ้างหรือเปล่า พอมานั่งคิดอะคือแบบ ในยุคเนี้ยคือแอมหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาน้อยมาก คือหนึ่งคือแอมแทบจะไม่ได้ใช้เงินสดเลยเพราะทุกร้านนะคะ เขาก็จะรับบัตรเครดิตหมดแล้ว แล้วก็หรือไม่ก็จ่ายผ่าน iBanking โทรศัพท์ แอมก็เลยมาตัดสินใจว่าถ้าเราจะต้องเสียเงิน 30,000 กว่าเนี่ย แอมก็เลยเลือกที่จะเสียเงินกับน้องใบนี้มากกว่าเพราะแอมรู้สึกว่าเหมือนแอม จ่าย1ได้ถึง2อะค่ะ คือแอมได้กระเป๋าสตางค์ด้วย และแอมก็ได้เหมือนได้accessory แถมมาด้วย เหมือนได้เครื่องประดับเพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งอะแอมก็รู้สึกว่าน้องใบเนี้ยมันคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่แอมเสียไปมากกว่าค่ะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันก็เป็นเทรนด์ในกระเป๋าสมัยนี้ด้วย ที่คนส่วนใหญ่อะเขาไม่ได้มองในเรื่องของการใช้งานอย่างเดียว เขาก็จะมองในเรื่องของแฟชั่นด้วย แอมก็เลยรู้สึกว่าน้องใบเนี้ยเขาอยู่ตรงกลางระหว่าง functional กับแฟชั่นนะคะ คือ เขาสามารถใช้งานได้จริง และเขาก็ยังสามารถเป็นแบบเป็น accessory เป็นเครื่องประดับให้เราได้ด้วย ค่ะ วันนี้นะคะแอมก็มา unbox ให้เพื่อนๆดูนะคะ SLG Small Leather Goods ของ Chanel ใบแรกในชีวิตนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจ SLG ที่เป็นได้ทั้งเครื่องประดับ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงเนี่ยแอมว่ารุ่นเนี้ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการทั้ง2ฟังก์ชันใน1ใบแบบนี้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วถือว่าแอมมา unbox นะคะ มา review ให้เพื่อนๆดู ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีความคิดเห็นอะไรหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมเราก็สามารถมาพูดคุยในคอมเมนต์กันได้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าแอมจะมา unbox อะไรมา review อะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊าย บา
We don't have to start the day yet.
ย Blackpink in your area.
Stay,
<laughs> ไปแล้ว
even if we run late.
บ๊ายบาย
This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold.